ฉาวสะเทือนวงการ นักแสดง เอ ถูกตำรวจรวบตัว หลังเสพยาในที่สาธารณะ นักแสดง เอ ถูกจับในข้อหาเสพยาหลังถูกพบเห็นวิ่งเล่นในลักษณะแปลกๆ ในสาธารณะ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน นักแสดงวัย สี่สิบ ปีถูกจับกุมที่บ้านของเขาในนอนยองดง กังนัม โซล เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา หลังจากผลตรวจเป็นบวกสำหรับเสพยาเสพติด ก่อนหน้านี้ในวันนั้น ตำรวจจากสถานีตำรวจกังนัมถูกส่งไปยังที่เกิดเหตุ หลังจากพลเมืองรายงานว่าชายที่ดูเหมือนติดยากำลังวิ่งไปรอบๆ เมือง เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ นักแสดงนิรนามเผยว่าไม่สามารถพูดหรือเดินได้ปกติ และมีอาการอาเจียนรอบๆ ที่พักของเขา ตำรวจพบยาเม็ดหลายสิบชนิดที่บ้านของเอ และกำลังมีการสอบสวนเกี่ยวกับการผสม เอ จะเข้ารับการสัมภาษณ์กับตำรวจหลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล มีรายงานว่าเอจะเดบิวต์ในฐานะนักแสดงสมทบในละครปี สองพันหก และได้แสดงในภาพยนตร์หลายเรื่องและละครซีรีส์อื่นๆ